โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นสามสิบนะโอเคไปชมกันเลย เราจะตัดให้ดูทีละอันนะครับ โอเค เราไปดูตั้งแต่แรกเลยนี่ แล้วก็เป็นเสื้อนะครับ ผมจะซูมให้ดูแต่ของแรๆนะครับ โอเค ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดของสายฟรีนะครับ ก็อย่าลืมไปเอากัน แล้วก็จะเป็นชุดฮิปฮอปของสายเติมเป็นตัวผู้หญิงนะครับ นี่ โอเคไปดูกัน แล้วก็เป็นปืนจิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เอสเก็ตบอร์ดกีตาร์นะครับผม ดับเบิล ดับเบิล นี่ก็จะเป็นระเบิดมือนะครับ ระเบิดหรือ ice wall ก็ไม่รู้แหละ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับผม โอ้ อันนี้จะเป็นหลุมศพนะ แล้วก็เห็นแบงค์ร่างหนึ่งอัน แล้วก็กระเป๋าของสายเติมฮิปฮอปนะครับ นี่ อันนี้กระเป๋าของสายฟรีนะ โอเค แล้วก็ขั้นสูงสุดของสายเติมก็จะเป็นฮิปฮอปนะครับ เป็นฮิปฮอปฮอปคิกครับ แล้วก็ที่ส่วนเติบโตนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับขั้นนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมก็ไปเติมกันได้นะครับ คงก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย